ครอบครัวจันทรักษ์นะฮะทั้ง 3 ท่านรวมถึงคนใหม่นะฮะไมค์ ตนเยอะไมค์ภัทรเดชมีน้องไว้มีกัปตัน บอยหน่อง ไอซ์ ชอนจินาโชดีเจพจน์น้องกายเท่านั้นไม่พอนะ เรายังมีอีกสองท่านหลังเวทีนะครับขอเสียงให้กับน้องมาร์ชและก็น้องต่อ
เดี๋ยวนะบอยอยู่ตรงนี้บอยอยู่ตรงนี้ บอยอยู่ตรงนี้บอยอยู่ตรงนี้
ใช่
บอยอยู่นี่บอยอยู่นี่บอยอยู่
เชิญฮะ
ในขณะที่ อีเอกนั่งไล่ชื่อผู้ชายฉันต้องตามหาที่นั่งเป็น backstage เลยอีนี่
อ๋อ ไม่ฉันเป็นคนประกาศรายชื่อว่ามีใครบ้าง
นี่เขาเลือกเอาหน้ากับผู้ชายนี่เก่งมากเลยนะ
ไม่ ฉันประกาศรายชื่อเขาจะได้รู้ว่าใครมาในงานนี้บ้าง
แล้วยังไงฉันต้องมาเดินหาที่ให้น้องมานั่งหรือไง
เออนะแบ่งหน้าที่กันเร็วๆเร็วๆเร็วๆไม่ต้องบ่นไม่ต้องบ่นเนาะพี่อ้อมเนาะ
ปล่อยให้ชะนีกรี๊ดก่อน
อ่ะขอเสียงกรี๊ดหน่อย เฮ้
นั่นน่ะ
โอเคขอต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่กิจกรรมการแถลงข่าวนะฮะโครงการสุดพิเศษนะครับที่